จะแกงคั่วไก่ กับหัวลูกจาก แล้วก็นี่มีมีเครื่องที่ผสมแกงก็มีพริกชี้ฟ้า แล้วก็ มีขมิ้น มีพริกไทย มีหอมกระเทียมและตะไคร้ เอามาตำรวมกันแล้วก็ใส่กะปิ แล้วก็ใส่เคี่ยวเคี่ยวกะทิก่อนเนี่ยกะกะทิ กะทิเคี่ยวตั้งไฟแล้วก็ ตำเครื่องนี้ก็ลายไป ในหม้อเสร็จแล้วก็ ใส่ไก่ใส่ไก่เคี่ยวไก่จน ถือว่านิ่มแล้วก็ใส่ลูกจาก ใส่ลูกจากแล้วก็แต่ปรุงรสก็ใช้น้ำตาลจากไม่ไม่ไม่ได้ใส่น้ำตาลทรายนะใส่น้ำตาลจากเป็นเครื่องปรุง แล้วก็ชิมรสให้ รู้ตามใจชอบ <laughs> ตามใจชอบแล้วก็ ก็ปรุงได้แล้วใส่มะกรูดโรยหน้า เนี่ยมันเป็นใบมะกรูดเราแกะแกะเลยโรยหน้า อ๋อ ก็เครื่องแกงไปใส่ในกะทิ นี่พอเดือดแล้วก็ใส่ไก่ ที่ยังไม่ได้เดือด เออน้ำที่มันเดือดแล้วก็ใส่ไก่ลงไป ใส่ไก่ใส่ไก่ ใส่ไก่ต้องเคี่ยวไว้จนว่า เหลืองมันเข้ากับเนื้อไก่แล้วก็ตามด้วยลูกจาก ใส่น้ำตาลจากนี่ เป็นเป็นเครื่องปรุงรส ตามด้วย ลูกจาก ตามด้วยลูกจากลูกจาก ลูกลูกจากหว่านแล้วก็ ลวกน้ำร้อนแล้วถึงก็มาแช่น้ำเย็นไว้ ถึงแช่ผักรอไว้ถึงพอไก่ เคี่ยวไก่เดือด เดี๋ยวก็เอามามาใส่ แล้วก็ตามด้วยมะกรูด ตาม ด้วยใบมะกรูด แล้วก็ ชิมรส อร่อยเร็ว อร่อยเร็วอร่อยเร็ว